นี่แหละพี่ไม่ถูกไม่ต้องไปซีเรียส
ทีนี้เราก็เลยงงว่า
ขายปกติ พี่ขอบคุณเขาไปเลยที่เจอ
นั่นแหละ
ขอบคุณไปเลย
ก็คือมันมาจากสต็อกว่าแต่พี่เอาตังค์มาจากสต็อกหมดไง
ขอบคุณไปเลยแบบ
ไอ้บิวแสงน่าจะมาจากสต็อกหรือเปล่า
หรอหมดทุกคน
เออ
ถ้าไลฟ์สด TikTok อะได้เงินปะ เก็บจากค่าอะไรอะ ของขวัญ
เขาก็ส่งของให้เราไง
เฮ้ยเป็นเบียร์
กี่ขวดมีเท่าไหร่แล้ว นี่ไง มีไก่ทอดไหมครับ
เพื่อนๆล่ะลองคอมเมนต์หน่อยได้ไหมคะ
ไม่เห็นเลยค่าหรอ
ใช่เหลือ
คนมีอ่ะ
20นะ ผู้ติดตาม300เองเราเพิ่งสร้างได้2
15
วันเนาะใครจะไปรู้ว่าชีวิตมันจะตกต่ำขนาดนี้นะแม่
เอาเพจช่อง
ใครจะไปรู้ต้องเสีย ใครรู้ใครจะรู้ต้องเสียเพลง10,000ให้กับแม่ไปอ่ะ
คนที่เก่งที่สุดต้องคนที่อยู่
ใช่ คนที่มีความอดทนได้เยอะที่สุดคือคนชนะนั่นก็คือแม่ค่ะ ทำไมเขาไม่คอมเมนต์กันอ่ะสวัสดี30 คนนะคะตัวเราคอมเมนต์อะไรก็ได้ไหมมันไม่ขึ้นเลยไม่มีคอมเมนต์สักตัวเลยอ่ะ
เขายังไม่คอมเมนต์
ยายมานานแล้วนะจริงๆต้องสวัสดีครับพี่เพชร อ่ะแล้วคืนนี้ปิดหรือว่าเดี๋ยวมันจะไม่เลิกปิดเครื่องนี้ไปเลย เพราะว่าหนูแชร์เรียบร้อยแล้วปิดเน็ตไปเลย
เอ้า ทำไมไม่อยู่เอ้าอะไรเนี่ย
ปิด Wi-Fi ไปเลย
รู้แล้วเอ้าอันนี้คืออะไรเนี่ย
เออไม่มีคอมเมนต์อะไรเลยอ่ะ
มันก็ชัดอยู่
คอมเมนต์หน่อยลองดิแอบ
คนดูตั้งเยอะ
อันนี้มันเบาไปต้องเอาเบียร์มาขวดนึงขอเบียร์ขวดนึง โอเคจบ แต่ไม่มีคอมเมนต์ หรือว่าเพจเพิ่งเปิดวันแรกก็เลยคอมเมนต์กันไม่ได้
น่า40
อ๋อนี่ไงมาแล้วคุณเบบี้ดอลสวัสดีค่ะ ได้อยู่ไปเที่ยวทะเลพรุ่งนี้ก็จะได้โอ้อวดตัว เนาะเวลาไปเที่ยวเนาะ หมดแก้วค่ะ
คนเอฟก็ไม่ค่อยมีวันนี้เห็นไหมแต่ว่ามันก็มีว่า
นี่ก็ขายได้อยู่
ขายได้อยู่
เลอค่ะสวัสดีคุณเบอร์รี่เบิร์ดค่ะ
เนาะ เกมได้อยู่
ไม่ดีนะพี่
แล้วโอมบอกว่าให้หาวันหนึ่งประมาณกี่บาทโอมบอกให้ดูใช่ไหม
หาอะไร
ยอดขายที่ว่าค่าใช้จ่ายอาร์มอ่ะที่อาร์มต้องจ้างใครบ้าง
พี่ส่งโชว์เลย
โอมบอกว่า
1,100 1,500
พันเท่าไหร่นะ
1,100ใช่ไหม
ถึงไหมถึงไหม ไม่รู้ว่าเดี๋ยวดูก่อน กี่บาท
ถึงค่ะตอนนี้แม่ได้1,000 กว่าแล้ว
เนี่ยค่าใช้จ่ายของอาร์มช่วงประมาณ
ทำไมมัน พี่
มันมีอะไรเพราะมันไม่เสมอกัน อุ๊ยผมเริ่มยาวแล้วว่ะเลิศอ่ะ สวัสดี50คนด้วยนะคะฝากเพจนี้ด้วยนะ
600 600 1,100 1,100
ต่อวัน
ต่อวันเหรอ
แม่ต้องได้1,100 1,100ต่อวันนอกนั้นคือกำไรของแม่
ถ้าขายได้3,000ก็หมดเลย
ของแม่ 2,000เลย ดีใจด้วย
อ้าวทำไมของฉันลดลงอ่ะ
ดีใจด้วยค่ะ
ใช่ไหมแค่นี้เอง
ทำไมดูหนูทำไมหนูมันเยอะจัง
ก็ลดลง
เอา
45,000
เพื่อนเขาเนาะ ก็มันไม่เอาเลย
ก็ดีแล้วพี่ พี่ขายได้2,000
อ๋อ
ก็900มันก็ดีแล้วนะ
เอาว่ามันน้อยอ่ะ
ให้กินต่ำๆไม่ต้องเล่น
แล้วถ้าเอา
หาได้เยอะกว่าผมอีก เอา
คือนางให้เพราะว่าคืออามแบบว่า คือไม่เดือดร้อน
พี่ก็ขายก็ขายอย่างเงี้ยแหละใครเข้ามาก็สวัสดีหมดเลยช่างมัน
แบบอาจารย์เยอะเลย
เออแบบแอปแบบไม่รู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยวนี้ใครที่ตีพวก
เธอเล่นละครเก่งอยู่แล้วนี่อาร์ม
เดี๋ยวไม่รู้ใช่ไหมใครแบบเห็นพวกไม่ด่าแต่ถ้าแบบอ้างถึงก็ ชมไปเลยอย่างเงี้ย เอาพี่ลองคิดถ้าเกิดว่าเราด่าใครอ่ะ แล้วอยู่ดีคนเขาไม่รับด่าแล้วเขาชมกลับตอนนั้นจบเขาจะรู้ว่า
ทำให้เราแอปพูดเล่นๆขาแต่จริงๆอารู้ทันหมดแหละ
ส่องน้องกระต่ายหน่อยพี่เพชรอ๋อไม่ได้ค่ะไม่สะดวก เลยค่ะขอบคุณค่ะ น้ำโตอย่าสั่นละแนให้มันมาก จะกลับบุรีรัมย์จริงไหมคะคุณโอคุณโอเอาข่าวมาจากไหนคะ คุณโอเอาข่าวมาจากไหนคะ เพชรจะกลับบุรีรัมย์ไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ตัวเขาไม่กินนะ กินข้าวมาเมื่อกี้ด้วยกะเพราเครื่องในไข่ดาวค่ะ เลิศเลิศใช่ไหมคะพี่โอหนูไม่มีวันกลับบุรีรัมย์ค่ะ เพราะอะไรหรือไม่เพราะเรื่องของหนูค่ะ เด็กเสิร์ฟเสื้อดำน่ารักมาก คนไหนวะ แม่ยังไม่เห็นเลยลูก แม่ไม่เคยตายใหม่เพชรชี่แมวเก้าชีวิตเลยค่ะขอบคุณค่ะ อาร์เซนอลกับเอเวอร์ตันนะคะเพื่อนๆค่ะ แมตช์หยุดโลกค่ะ แมนแมนผู้ชายดูบอลเวอร์ ชนแก้วค่ะสัตวัฒน์ ชนแก้วค่ะ เอาก็ชนแก้วไงชนแก้วก็มันไม่เห็นหรอก อ๋อเหรอ อุ้ยเราสวยจังเลยอ่ะ ขอดูตัวเองในกล้องหน่อยได้ป้าเป็นยังไงอ่ะ เห็นเมื่อวานโพสจะกลับบุรีรัมย์ใครโพสคะ ขอหลักฐานค่ะตอบตาลค่ะ นี่นะคะเอ่ยชื่อผู้ชายเวอร์ใช่ค่ะ
แก้มแดงไปไหม แก้มแดงไปไหม
ไม่หรอกฟิลเมาแล้ว
แดงเกินไปใช่ไหม
สวยชอบตัวเองตอนนี้มาก สวยอะไรตอนนี้วะ
โอ้เลิศมาก
แชร์ให้หน่อยได้ไหมคะกระชากคนดูที่60ได้ไหมคะ แชร์ให้หน่อยได้ไหมคะทุกคน ขอดูตัวเองในกล้องหน่อยได้ไหมคะแป๊บเดียววันวินาทีเดียว มันก็สวยอยู่ แม่กดติดตามลูกยังเลอค่า
กำลังจะกดไง
เออต่อไปเราก็ไม่ต้องไลฟ์ที่เฟซส่วนตัวแล้วแหละให้คนมาติดตามเพจเราเนาะมันได้เงินด้วยนะเพจอ่ะ มันมีคนส่งดาวได้ถ้ามีคนติดตามเยอะๆอ่ะใช่พี่ปราณีสวัสดีค่ะ LERKA LER เลอ KA ค่า ตัวใหญ่หมดเลย
เน็ตมันปิด
อ๋อ แล้วทำยังไงอ่ะ
เน็ตอันนี้
น้องเมย่าสวัสดีค่ะสวยมากค่ะสวัสดีคุณรัชชานนท์ค่ะ มาอีกแล้วหน้าเดิมๆเริ่มมาปวดกูอีกแล้วรัชชานนท์น้ำโตแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะลูก ตัวกดติดตามเพจเขาหรือยัง กดติดตามยัง
กดติดตามหรอกทุกคนหรอกทุกคน
กดติดตามเลยค่ะแล้วยัง
ไม่เห็นมีเลย
LER ก็ยายกด LEA อ่ะ LERKA นี่ไงคะกดติดตามเลย วรุธรอยู่กับกระต่ายน้อยค่ะ อยากเห็นพี่เพชรทำตัวต่ำๆอ๋อไม่
บอกว่ามากระต่ายน้อยไม่มา
กระต่ายน้อยไม่ได้มา กระต่ายน้อยไม่ได้มาค่ะมาแต่คุณสัตวัฒน์
น้อยไม่มา
ทำไมพี่เพชรดูสดใสจังเลยวันนี้จริงเหรอคะขอบคุณนะ พี่เพชรมาดูบอลกับแม่อามแล้วก็คุณสัตวัฒน์ค่ะ
เออเขาบอกไม่ให้พูด
เพราะว่าเพชรแทงบอลเอาไว้
งงมาก
แม่เข้าไปสิฝากเพจลูกคุณหนูด้วยนะคะ แม่เข้าไปสิ
ฝากเพจทุกคนหนูเลยนะ
ผู้ชายพามาเลี้ยงเพราะผู้ชายจะไม่ได้เจอประมาณ7 วันเพราะว่าจะไปทะเล7 วันเลย โหคนดูเยอะมาก70ขอบคุณนะคะ ฝากเพจลูกคุณหนูด้วยนะคะจากแม่อาร์มี่แซ่บลืมค่ะ ดูแล้วเวลาของฝนตกเขาก็มีอย่างนี้กั้นออกมา โต๊ะเนี้ยเสื้อดำสเปคเวอร์ ไลฟ์ขายของวันไหนเดี๋ยวหนูมา F นะคะแม่น้องเมย่าพี่เพชรอยากจะบอกอย่างนี้นะคะวันนี้ F พี่เพชรพรุ่งนี้ F แม่อามสลับกันได้ไหมอ่ะ แต่พี่เพชรอาจจะไม่ขายของพี่เพชรอาจจะแบบขอทานออนไลน์ปักหมุดดีกว่าพี่เพชรมันเป็นงานถนัดของพี่เพชรมากกว่าค่ะ พรุ่งนี้ไปเที่ยวกับแฟนคนใหม่แล้วค่ะอ๋อไม่ค่ะ ไปกับคนที่บ้านค่ะ เดี๋ยววันรุ่ทรจะได้รู้เองค่ะ เพชรซี่ไปไหนมาไหนคนเดียวได้ตลอดอยู่แล้วชุดแม่ยั่วมากจริงเหรอลูก สวัสดีน้องโซโซค่ะ ยายชอบเอ็นไก่ทอดเนาะไม่ว่าจะไปร้านไหนยายกินตลอดเลย ป้อนด้วย
ร้านนี้ทำไม่อร่อย ลุงไม่อร่อย
จริงคอหมูย่างร้านลูก็ไม่เลิศ
มันเหม็นแล้วก็
ทำไมอ่ะ เอาเรามีสิ่งวิพากษ์วิจารณ์มันไม่อร่อย ขอคนดู70ได้ไหมคะ ทำประต่ำเดี๋ยวนี้แม่จะเอาเท่าไหร่คะ เราอยู่ในร้านที่มีคนเยอะมากลูกเราลงไปไม่ได้จริงๆ บอลหล่อมากบอลหล่อมาก ลูกคุณหนูสุดๆ ตัวเล็กมากพี่เพชรขอบคุณค่ะ น้องโซสบายดีนะคะ คิดถึงพี่เพชรคิดถึงเหมือนกันค่ะ โอ้แต่แล้วไม่เคยกินเบียร์สิงห์ลูกมันเมาเร็วเวอร์เหมือนกันนะ นึกว่าแฟนใหม่ไปฮันนีมูนเห็นช่วงนี้ in love เขาไปห้องน้ำอยู่เดี๋ยวเราอย่าเมาเขาค่ะ
เขาไม่เมาถึงเขา
ลูกๆแม่มาพร้อมกันเลยค่ะใช่มาครบเลยอ่ะโซโซ รัชนนท์วรุธรลูกหลานอีแม่น้องโต เมย่า สบายดีนะน้องโซคิดถึงนะคะ ความรักเป็นยังไงบ้างเหมือนเดิมหรือว่าเคลียร์กันแล้วหรืออะไรยังไง
ใครอ่ะ
ไม่รู้
ใคร
ลูกสาวหนู
ใคร
ยังมีแฟนเป็นทอม
ใคร
ลูกสาวอยู่กทม
ที่เป็นกระเทยเหรอ
ชื่อโซโซ ลูกเยอะขนาดนี้กีจะขนาดไหนเลิศ พี่เพชรมีกี่เพจครับเพจเดียวค่ะ เพจเลอค่าเท่านั้น เพราะพี่เพชรไม่ได้เป็นลูกคุณหนูแล้วนะคะลาออก 100%
เพราะลูกหนูจะเป็นของพี่อาร์มแล้ว
ลูกคุณหนูคือของพี่อาร์มแล้วค่ะ แทนเสื้อดำ หายไปนานเลยแม่จริงเหรอคะ ยายเดี๋ยวยายถ่ายรูปให้หนูตรงร่วมหนึ่งได้ตรงป้ายป้ายแท็ก แค่นั้นแหละจบตอนกลับ อยากให้แม่คบทอม
อร่อยอยู่ว่าร้านนั้นไม่อร่อยร้าน
อ๋อไม่สะดวก
อยู่ แล้วก็เค็ม
ไป
ทำไมอ่ะ
อยากนั่งตัวนี้ โจ๊กประจำผม ชอบนั่งตัวนี้ที่สุด เดี๋ยวนี้ก็นั่งไม่ใช่แล้วเนาะ
มาทุกวันเลยเหรอ
ก็ดูหน้าสิ
กินได้ไงสี่ลังสามลังงงมาก
คนมันเยอะ
เดี๋ยวนี้รู้ไหมว่ายังไงเดี๋ยวนี้นอนไม่หลับ6 โมงเช้าก็จะหลับ เนี่ย
กลายเป็นความเคยชินไปแล้วไงแม่
เพราะว่ากลับมาจากห้องมันก็6 โมงเช้าประมาณเนี้ย
ใช่
ชินไปแล้วอามอ่ะ
มีคนสูบกัญชาเนี่ย ไม่ได้กินหรอ
ไม่รู้ไม่เคยดู
กลิ่นนี้กลิ่นนี้เลย
อยากเห็นกระต่ายน้อยไม่ได้เห็นแล้วค่ะ ไม่ใช่ห่วงอะไรนะคะแต่เขาไม่ชอบออกกล้องนะคะขอโทษมาณที่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยห่วงนะนู่นนี่ไม่ได้ห่วงนะคะ แต่เขาเป็นคนไม่ค่อยชอบออกกล้องค่ะ ได้ยินเสียงก็ละมุนแล้วค่ะแม่ จบดีกินน้ำโตเลิศ อันนี้อร่อยปะอร่อยไม่ พี่เพชรเมื่อไหร่จะมากรุงเทพอีกอยากจอยด้วยทำโตยังไม่รู้เลยอ่ะว่าจะไปเดินงานพาเลทงานพลายมันน่ะ แต่ยังไม่รู้ว่าวันไหน <coughs>
เออตาม
ไม่สบาย ดื่มหนักทุกวัน นอนไม่เพียงพอ สวัสดีคุณฮาริลักษ์ค่ะอุ้ยสบายดีอุ้ยขอบคุณนะคะ อะไรโลก A13 กูไม่ได้ขายของให้อีเติร์กพัก CF เนาะ กูมากับผู้ชายค่ะ ชอบอ่ะดูตัวเล็กตัวน้อยแล้วมันนีขอบคุณค่ะ สวัสดีมาดามขนมด้วยค่ะอุ้ยดีใจอ่ะลูกๆกดติดตามเพจกันหมดเลยอ่ะ ดี เรื่องราวดีๆเวอร์ค่ะน้องเขาตบมืออะไรกันอ่ะเข้าแล้วเหรอ
ก็ตบมือให้พี่ ก็ตบมือให้
บ้า อ๋อเพิ่งครึ่งแรก เพิ่งครึ่งแรกเสมอ ผมสั้นแล้วสวยขอบคุณค่ะ แม่กินข้าวหรือยังทานแล้วค่ะ สวยทุกวันเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลครับ
จอดรถขวางทางเขาแน่เลย เขามาส่งของสั่งอะไร บุหรี่ไฟฟ้า ชุดขาวโซเลิศพี่เพชร พี่เพชรไม่มีแฟนค่ะโสดนะคะ อะไรอ่ะบุหรี่ไฟฟ้า กัญชา
บุหรี่ไฟฟ้า
ไลฟ์ทุกวันเลยนะแม่ได้ค่ะ โอเคค่ะทุกคนค่ะถือว่าเปิดการมองเห็นเรียบร้อยแล้วนะคะฝากเพจนี้ด้วยนะเดี๋ยวเพชรจะกลับไปไลฟ์ที่ห้องแล้วกันนะคะตอน6 ทุ่ม feel เมาส์มอยนะคะแล้วก็จะเก็บกระเป๋าไปด้วยนะคะเอาไว้เราเจอกันนะคะขอบคุณที่กดติดตามนะ Love you all นะคะผู้ชายเยอะมากขออนุญาตใช้เวลาดูผู้ชายนะคะสวัสดีค่ะ